สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ออโต้คาร์การาจวันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะเราจะพาคุณไปดูสุดยอดอาวุธยุทธศาสตร์ใหม่ล่าสุดของกองทัพไทยปี สองพันยี่สิบหก อย่าง เอ วี แปด บี Harrier ที่ติดตั้งมิสไซล์สุดล้ำที่ทั้งโลกกำลังจับตามองอยู่ตอนนี้ ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ สมรรถนะเหนือคู่แข่งหรือไม่ และทำไมถึงกลายเป็นอาวุธที่ประเทศไทยเลือกใช้ ทั้งหมดนี้มีคำตอบในคลิปนี้ครับ เอ วี แปด บี Harrier เป็นเครื่องบินโจมตีที่ขึ้นชื่อด้านความสามารถพิเศษในการขึ้นลงทางดิ่ง หรือที่เรียกว่า วี ที โอ แอล Vertical Take Off and Landing จุดเด่นของเครื่องบินรุ่นนี้คือมันสามารถปฏิบัติการได้แม้ในสนามบินที่มีพื้นที่จำกัด หรือแม้กระทั่งบนเรือบรรทุกขนาดกลาง ซึ่งนี่คือเหตุผลสำคัญว่าทำไมประเทศไทยถึงหันมาให้ความสำคัญกับการจัดหา Harrier เข้ามาเสริมกำลังในปี สองพันยี่สิบหก ในรุ่นปรับปรุงล่าสุด เอ วี แปด บี Harrier ของไทยถูกติดตั้งระบบนำวิถีมิสไซล์รุ่นใหม่ ที่มีความแม่นยำสูงและสามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั้งบนบกและในทะเล ระบบเรดาร์รุ่นใหม่ที่ติดตั้งมากับตัวเครื่องยังสามารถจับสัญญาณได้ไกลขึ้น แม่นยำขึ้นและสามารถทำงานร่วมกับเครือข่ายป้องกันทางอากาศที่กองทัพไทยมีอยู่แล้ว พูดถึงเรื่องสมรรถนะเครื่องบินรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์โรลส์รอยซ์เปกัสซัสที่ได้รับการอัปเกรดสามารถสร้างแรงขับได้สูงสุดถึง สองหมื่นสามพันห้าร้อย ปอนด์ทำให้การขึ้นลงทางดิ่งมีเสถียรมากขึ้นกว่าเดิม ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยทำการราว สามพันห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการปฏิบัติการทั้งในพื้นที่อ่าวไทยและแนวชายแดน เมื่อพูดถึงมิสไซล์ที่ติดตั้งไทยได้เลือกใช้อาวุธหลากหลายรูปแบบ เช่น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม สำหรับโจมตีเป้าหมายทางอากาศ เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick สำหรับโจมตีเป้าหมายบนพื้นดิน และยังมีความสามารถในการติดตั้งมิสไซล์ต่อต้านเรือ ซึ่งตอบโจทย์ความต้องการของประเทศที่มีทั้งชายฝั่งทะเลยาว และความจำเป็นในการป้องกันเขตเศรษฐกิจทางทะเล หนึ่งในจุดขายที่สำคัญที่สุดคือความคุ้มค่าแม้แฮเรียจะไม่ใช่เครื่องบินรุ่นใหม่ล่าสุดของโลก แต่การอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบหก ทำให้มันยังคงทันสมัยและมีสมรรถนะที่แข่งขันได้ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเครื่องบินขับไล่รุ่น ห้า อย่าง เอฟ สามสิบห้า หลายเท่า แล้วราคาที่กองทัพไทยต้องจ่ายจริงๆอยู่ที่เท่าไหร่ จากรายงานในปี สองพันยี่สิบหก เครื่องบิน เอ วี แปด บี Harrier ที่ติดตั้งระบบมิสไซล์และเรดาร์รุ่นใหม่ มีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่อง หรือราวๆ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทไทย ซึ่งเมื่อเทียบกับความสามารถในการรบ ถือว่าเป็นการลงทุนที่สมเหตุสมผล แต่สิ่งที่หลายคนสงสัยคือ ทำไมไทยไม่เลือกใช้เครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นใหม่แทน คำตอบคือแฮเรียมีข้อได้เปรียบในเรื่องการปฏิบัติการจากพื้นที่จำกัดไม่จำเป็นต้องมีรันเวย์ขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับประเทศไทยที่ต้องการความยืดหยุ่นด้านยุทธศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะฉุกเฉิน หรือหากสนามบินหลักไม่สามารถใช้งานได้ นอกจากนี้แฮเรียยังมีความสามารถในการบรรทุกอาวุธสูงถึง สี่พันสองร้อย กิโลกรัม ไม่ว่าจะเป็นระเบิดนำวิถีเลเซอร์ มิสไซล์อากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้น หรือแม้กระทั่งอาวุธปล่อยนำวิถีระยะกลาง สิ่งเหล่านี้ทำให้กองทัพไทยมีตัวเลือกในการใช้งานที่หลากหลาย ครอบคลุมทุกภารกิจตั้งแต่การป้องกันอธิปไตยทางอากาศ การโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินไปจนถึงภารกิจสนับสนุนทางทะเล อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือการบำรุงรักษาแฮเรียนั้นค่อนข้างง่ายกว่าเครื่องบินเจ็ตรุ่นใหม่ๆทำให้ไทยสามารถใช้งานได้ยาวนานโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมากในอนาคต พูดง่ายๆเลยแฮเรียรุ่น สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินรบ แต่คือเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่ทำให้กองทัพไทยมีความพร้อมในทุกสถานการณ์ ลองจินตนาการดูว่าหากมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นการที่ไทยสามารถนำแฮเรียขึ้นบินจากเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ หรือแม้กระทั่งสนามบินเล็กๆในพื้นที่ห่างไกลจะทำให้การตอบสนองต่อภัยคุกคามรวดเร็วขึ้นกว่าที่เคย และนี่คือสิ่งที่ประเทศเพื่อนบ้านหลายชาติยังไม่มีในระดับเดียวกัน แน่นอนว่าการลงทุนกับแฮเรียไม่ใช่แค่เรื่องความมั่นคงแต่ยังเป็นการส่งสัญญาณให้ประเทศเพื่อนบ้านและมหาอำนาจต่างๆเห็นถึงความพร้อมของไทยในการปกป้องผลประโยชน์ของตนเองในภูมิภาค สรุปแล้ว เอ วี แปด บี Harrier รุ่นอัปเกรดพร้อมมิสไซล์ปี สองพันยี่สิบหก ของไทยคือตัวเลือกที่สมดุลทั้งด้านสมรรถนะ ความยืดหยุ่นและราคาแม้จะไม่ใช่เครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดในโลก แต่ความสามารถเฉพาะตัวอย่างการขึ้นลงดิ่ง และการติดตั้งมิสไซล์ครบทุกมิติ ทำให้มันกลายเป็นอาวุธที่ทรงคุณค่าอย่างแท้จริงสำหรับกองทัพไทย Closing Line for Audience Engagement แล้วคุณล่ะคิดว่าการเลือก เอ วี แปด บี Harrier เป็นการตัดสินใจที่คุ้มค่าของกองทัพไทยหรือไม่ หรือคิดว่าควรหันไปลงทุนกับเครื่องบินเจ็ตรุ่นใหม่แทน คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามออโต้คาร์การาจไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ